มันเป็น ลูกที่ไม่ค่อยสวยอะลูกค้าพวกเอ่อ
ก้อนรีวิวเหรอจ๊ะ
ใช่ ตัวตัวพลาสติกรัดกระสอบมันแตกแล้วก็ก้อนน้องก็เลยระเบิด
ไม่ใช่ลูกรีวิวค่ะ เป็นลูกใหม่
ลูกใหม่ที่
เป็นลูกใหม่ที่
อ๋อ
ถูกตัด
มันแตก
เออ
สองหนึ่งศูนย์เสื้อกีฬาเนาะ
อันนี้ขอคนเข้าใจงานนะตัวนี้ขอคนเข้าใจงาน
นี่ห่อถุงให้เลยดู
ส่งฟรีด้วยลูกค้าตัวนี้วิแจ้งก่อนว่ามันจะมีตำหนิอย่างเงี้ยค่ะคราบดำๆติดไปเนาะ
ตำหนิซัก
แต่วิวิใส่ก้อนไปให้เลยนะ ลูกค้าอันนี้คือถ้าลูกค้าซักคลีนออกได้ก็โอเคมันเป็นของแบรนด์เอซิกตัวเนี้ยนะขอคนเข้าใจงานอันนี้วิทำส่งฟรีให้เลยนะคะเหลือถุงเนี้ยถุงเดียวก้อนเดียวแล้วนะคะมันก็จะรวมๆไปเลยมันจะมีคราบดำเปื้อนไปบ้างนะคะประมาณ หนึ่งถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะมีเปื้อนที่มัน มันแลบออกจากกระสอบอะลูกค้านะ มันแลบออกจากกระสอบนะขอคนเข้าใจงานนะตัวนี้วิไม่รับเปลี่ยนเคลมคืนนะรีวิววิไม่รับเปลี่ยนเคลมคืนทุกกรณีนะคะถือว่าวิแจ้งรายละเอียดไว้แล้ว นะโอเคไหมแอมโบรค่ะ นี่อุ้ยอันนี้แบรนด์ไอเนี่ย
Japan
Japan เอฟ เอ เออสวยวะ
เชแปน
Japan Japan Japan
Japan เสื้อบอลญี่ปุ่นลูกค้า
อุ้ยเป็นอันนี้เขาด้วย
ใช่
ของแท
ส้โมสรเออ อันนี้ของ Reebok ครับผมนี่เอออุ้ยแต่แต่พี่มันยูๆหน่อย
รีบอกค่ะเมื่อกี้เป็น เมื่อกี้เป็น Japan Official
เอออุ้ยอันอุ้ยออกสไตล์นี้ขายดีนะนี่ นี่ลูกค้า เนี่ยเท่ๆแนวแบบ แนวบาสเกตบอลอย่าเออ เบอร์หกสิบสี่ลูกค้า <laughs> สวยนะ
อุ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอคะ
อุ้ยมาอีกแล้ว
พี่วิพี่วิ
อ๋อเออลูกค้าอันนี้ผิดสเปคนะมันติดกางเกงไปตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะโชว์ให้ทุกตัวเลยนะตำนงตำหนิลูกค้าอาวิซูมนะตำหนิเปื้อนอ่าลูกค้าซักนะซักด้วย <laughs> ไม่ใช่เปิดไปเจอแล้วไม่ซักแล้วมาเคลมวิอันนี้วิไม่เคลมนะวิไม่รับเปลี่ยนเคลมคืนนะลูกค้าค่ะ
ตรงนี้พูดแล้วนะ
ใช่ตัวนี้วิไม่ได้เปลี่ยนเคลมคืนนะขอคนเข้าใจงานจริงๆลูกค้าตัวนี้คือมันเปื้อนแค่ตัวที่มันแลบออกจากกระสอบเท่านั้นเองนะคะ
อาดิดาสค่ะ
แม่อันนี้ผิดสเปค Uniqlo ด้วยเป็นกางเกง
สี่สิบห้ากิโลใช่ไหม
ไม่อันนี้มันรวมเสื้อผ้าไหมไม่
เออ
สี่สิบห้ากิโลไหม
เสื้อกีฬาอ๋อมันใส่แค่เสื้อกีฬานี่วะ
ใช่ไหม
ฮะ
สี่สิบห้ากิโลเนาะ
ใช่ใช่ลูกค้ามันติดกางเกงไปด้วยนะแต่ว่าหนูคิดว่ามันก็ขายได้กำไรอยู่มันเป็นกางเกง feel แบบ
โอ้ยมีเสื้อบาสด้วย
จ็อกกิ้งอะลูกค้า
สิครับ
เอซิครับนี่ของพี่ สวยนะอาดิดาสลูกค้า มันติดกางเกงไปนะนี่ลูกค้าจ๋า
หน้าเจฟ
ตัวนี้ นะคะตัวนี้มันติดกางเกงแบบ
สองหนึ่งศูนย์เอเนาะ
สไตล์โยคะไปอะ ของมิซูโน่แบรนด์ด้วยนะนี่ มิซูโน่ลูกค้า เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะลูกค้าจ๋าขอคนดูดูไลฟ์นี้แล้วก็นี่เลยวิทำส่งให้ฟรี อันนี้ Under Armour
ใช่ไหมสองหนึ่ง ศูนย์เอ
Under Armour นะจ๊ะสีดำตัวนี้
สี่สิบห้ากิโล
ขอคนเข้าใจงานนะคะ ตัวนี้ส่งให้ฟรีราคาเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดพันเก้าจ้ะ
เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าใครอยากลองเล่นงานป้ายโกดก็ลองดูได้
โหราคาแรงอยู่นะ
ส่วนใหญ่มันก็ไปลุ้นพวกงานเสื้อบอลลูกค้า แต่ถ้าเป็นของ เค ดับเบิลยู อี ไม่ค่อยติดเสื้อบอลเท่าไหร่นะ มันจะออกเป็นสไตล์เสื้อใส่เล่นทั่วไปมากกว่าใช่ไหมอันนี้ก็ไปลุ้นพวกเสื้อบอลเสื้อแบบเท่ๆได้ เสื้อสโมสรงานแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ สวยนะว่าไป
ปารี
นี่ เสื้อบอล อันนี้ของ Uniqlo
รู้จักแต่ไม่เคยไป Under Armour ค่ะ
Under Armour โอ้ยแบรนด์เยอะอยู่นะลูกค้า นี่เลยเห็นไหมไซส์ดี ไซส์ไซส์โอเค มันเป็นแบบ ถ้าเป็นเสื้อกีฬามันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นพวก free size ลูกค้า
จริง
นะคะเสื้อกีฬามันจะเป็น free size ซะส่วนใหญ่นะอันนั้นของมิซูโน่สีขาว
อุ้ยแฟนหนู
สวยนะนี่ลูกค้า
ดี
อันนี้ของพูม่าเออ นี่นี่ของวีแขนยาวตัวนี้เป็นของพูม่านะ ลูกค้ามันอาจจะมี งานก็มีความคล้ายตัว เค ดับเบิลยู อี สองศูนย์สอง อยู่นิดนึง มันอาจจะมีตัวที่แบบว่า สกรีนอักษรจีนอะไรเงี้ย อันนี้พูม่านะคะ แขนสั้นแขนยาวนะลูกค้า ตัวเนี้ยแขนสั้นแขนยาวเลย อุ้ยเนื้อผ้าดีมาก เนื้อผ้าดีมากลูกค้ามันคือแบบ มันโปร่งมันโล่งมันสบายนะ <laughs> ใช่ใช่เออ ตัวนี้ลูกค้า อุ้ยอันนี้แบรนด์ไหมนี่
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นแบรนด์นะ โอ้อันนี้ของ Adidas ค่ะ สีชมพู
อาดิดาสค่ะ
ของผู้หญิงผู้ชายลูกค้ามันจะไม่ได้ fix ว่าหญิงหรือชายนะ มันก็จะออกสไตล์ออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ทั่วไป มีแบบผู้หญิงก็ใส่วิ่งจ็อกกิ้งเอ็กซ์ไซส์นะคะโยคะได้
อันนี้แบรนด์อะไรอ่ะ
โยคะได้เลยนี่ลูกค้าเนี่ย
พี่แบงอันนี้แบรนด์อะไรอะ
นี่ไง ลูกค้าอุ้ยทูสวยนะนี่แต่ว่าตำหนิเปื้อนหน่อยนะลูกค้า
ไนกี้
ไนกี้แต่ว่าตำหนิเปื้อนประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> เออตัวเมื่อกี้กางเกงอะแต่ว่าตำหนิรวมก้อนเนี่ยวีตีให้ประมาณ หนึ่งถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้ามันจะมีตัวที่มันแลบออกมาที่วิบอกตอนแรกอะมันจะมีเปื้อนพวกคราบคราบจาระบีคราบดำไปบ้าง อันนี้ของ จี ยู นะ
จี โอ
จี ยู จี ยู นะคะ นี่ มันเป็นก้อนสุดท้ายอ่ะแม่เลย แล้วก้อนมันตัวสายรัดมันขาด
Under Armour ค่ะ
Under Armour อุ้ยอันนี้แบรนด์อะไรเนี่ย สวยนะคุณพี่
เฮ้ย
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยอันนี้ใช่ลิเวอร์พูลไหมไม่ใช่
เฮ้ย ตกใจเลย แต่เท่มากลูกค้า เป็นเสื้อบาสเกตบอล บาสเกตบอลไนกี้ค่ะ โอ้ยไซส์ดีลูกค้าหญิง ชายเลย
Converse All Star ค่ะ
Converse All Star เออ อุ๊ย สวยตัวนี้ แม่ดูดิ พี่ๆ คนไหนที่อยากเล่นงานเสื้อกีฬานะคะ ตัวนี้ของญี่ปุ่นเลยนะคะลูกค้าจ๋า เดเซนเต้
เดเซนเต้ค่ะ
เดเซนเต้ Under Armour อุ้ยโลโก้ big big เลย
Under Armour ค่ะ
อ่า รัวเลย และของพี่ Under Armour อีกแล้วแต่เป็นแขนยาวลูกค้า Under Armour แขนยาวค่ะ
อาดิดาสค่ะ สีขาวดำแบบนี้เลย
Adidas ตามด้วย Mizuno ฮะ เจ็ดพันเก้าสนใจไหม เนี่ยเสื้อกีฬาฉ่ำๆเลยลูกค้า
เฮ้ยตัวนั้นน่ารักอ่ะขอขอ
รอตังออกไง อุ๊ย อุ๊ย ตัวนี้ผ้านุ่มมากแพ้จับดูดิ แพ้จับดู
ว้าว
นุ่มลื่นอะ
นุ่มเหมือนไม่เคยเกิดมา
ลื่นด้วย ใส่แบบใส่ออกกำลังกายสบายเลยตัวเนี้ย อุ๊ยลูกค้ามันเยอะมากเลยนะคะ อาจจะไม่ได้โชว์ให้ชมทุกตัวนะ แต่ว่าตำหนิตามที่วิแจ้งเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ตัวนี้ขอคนเข้าใจงานเนาะมันมีตำหนิตัวที่เปื้อนคราบดำคราบฝุ่นอย่างเงี้ยเพราะว่าก้อนมันแตกลูกค้า
เฮ้ย
นะตัวนี้วิทำส่งให้ฟรี
ป้ายห้อยด้วย เฮ้ย
รหัส ซี เอฟ ซี เอฟ รหัส ซี เอฟ เลยไหม รหัส ซีเอฟ
นี่
ลูกรีวิวนะคะ ดอเด็กหนึ่งแปดค่ะ
ครับผมดอเด็กหนึ่งแปดนะลูกค้าอันนี้ของปูมาดอเด็กหนึ่งแปดนะดอเด็กหนึ่งแปดดอ
รหัสซี เอฟ
ลูกค้าจ๋าเอ็นดูพวกหนูก็
เด็กหนึ่งแปดรีวิวนะ
ซี เอฟ มาเลย
ดอเด็กหนึ่งแปดเท่านั้นลูกค้าค่ะส่งให้ฟรีนะ ตัวนี้ใครอยากเล่นงานเสื้อกีฬาก็ลองดูก่อนได้นะคะตัวนี้งานเสื้อบอลของพูม่านี่สวยมากนะคะใส่คู่รองเท้าไอ้นั่นน่ะมันมีสีเขียวแบบนี้ด้วยนะ ของพูม่าสวยเลย Adidas Adidas ค่ะ สวยงามสวยงามอ่ะลูกค้าคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ใครสนใจงานไหนก็ไป เอฟ หลังบ้านได้เนาะตัวนี้เสื้อกีฬานะรีวิวส่งให้ฟรีนะคะ ตัวนี้ สี่สิบห้า โลนะ ป้ายโกดสองหนึ่งศูนย์ เอ โกดสองหนึ่งศูนย์ เอ เสื้อกีฬานะคะ แปดพัน เอ้ย เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีเลย รหัส ซี เอฟ ดอเด็ก
หนึ่งแปดจ้ะ
หนึ่งแปดนะคะดอเด็กหนึ่งแปดเนาะโอเค
พี่ฟ้าวันนี้หนูเลี้ยงข้าวพี่เอง
คร่าวๆประมาณนี้นะลูกค้า
จริงเหรอ
นี่
ค่ะเดี๋ยวช่วง
หนูมีตังค์
บ่ายๆค่ำๆเย็นๆก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตรายการพรีวิวสินค้าตู้แพนด้าให้ชมกันนะคะ ใครรอรายการไหนติดตามได้เลยนะเพจสบายออเดอร์ที่มีผู้ติดตาม สองจุดหนึ่ง เชื่อ สองจุดสอง แสนคนเท่านั้นนะคะ โอเค ไปก่อนนะแม่แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ